สืบเนื่องจาก ท่าน พระครูโสพลมหิทธิธรรม ผู้รักษาการแทนเจ้าตำบลสวนจิกเขตหนึ่ง ได้มีคำสั่งคณะสงฆ์ตำบลสวนจิกเขตหนึ่ง แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาด วัดบ้านขาควาย หรือว่าบ้านหนองคูคำเนี่ยนะ ในโอกาสนี้เกล้ากับผมขออนุญาตอ่าน คำสั่งคณะสงฆ์ตำบลสวนจิกเขตหนึ่ง ในการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาด และหลังจากนั้นขอความเมตตาพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดองค์ประธาน ได้เมตตา มอบ คำสั่งคณะสงฆ์ตำบลสวนจิกเขตหนึ่งแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดเป็นลำดับสืบไป คำสั่งคณะสงฆ์ตำบลสวนจิกเขตหนึ่ง ที่หนึ่งทับ สองห้าหกสาม เรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาด ตามที่ได้แต่งตั้งพระครูกนกธรรมโมภาสเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดบ้านขาควาย และได้ครบวาระ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนั้น อาศัยอำนาจตามความในข้อ สี่ วรรคหนึ่งแห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้ พระสุภชัย ฉายาตาปาสีโล อายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษาสอง วิทยาฐานะธรรมชั้นเอก วัดบ้านขาควาย ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดบ้านขาควาย ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระครูโสพลมหิทธิธรรม ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลสวนจิกเขตหนึ่ง
ชยันโต
โต โพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโน วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปรา
ชิตปัน
ลังเกสีเสปทวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธ นางอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลัง
สุป
ปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังพามจาริสุปทาคินางกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินางปทาคินางมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัต
วา
นรพันตเทปทาคิเน ญาติโยมเด้อหลังจากนี้กาสิได้ บวชชีพราหมณ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นสิได้ให้ ศีลแปด แม่ออกแม่ออกรับศีลเสร็จแล้วหลวงพ่อก็สิกล่าวสัมโมทนีกถา เทศให้ฟังเสร็จจากนั้นมันก็จุดเทียนชัย เออญาติโยมไปจังสวดพุทธาภิเษกฟังสวดพุทธาภิเษกต่อจนฮอด สอดแจ้งพุ่นละ นี่คือกำหนดการเด้อ เออเพราะนั้นอย่าเพิ่มนี้ไปใส่ยันเพิ่มนอน พอดีผมบอกขอสอบนำไปส่งเพิ่นอยู่กัน บ้านไผ่ แล้วแล้วก็มานี่ต่อเลย
ครับหลังจากคณะสงฆ์เพิ่นกราบแล้วเอาญาติโยมพี่น้องเฮากราบพระเดชพระคุณท่านเอากราบพร้อมกันเอากราบเด้อ โอ้สมณเณรติ เอาญาติโยมเฮาเนี่ยเอา
กบมาพี่ มาพี่ ครับ ครับกราบขอโอกาส ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมจริยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด องค์ประธานในพิธี ครับท่านคณะญาติธรรมสาธุชนทั้งหลายนะครับได้ นะครับหันหน้านะครับเข้ายัง มณฑลพิธีนะครับซึ่งในขณะนี้พระเดชพระคุณองค์ประธานสงฆ์นะครับได้เมตตาที่จะนะครับให้กับสาธุชนคนดีทั้งหลายนะครับได้ร่วมกันในการสมาทานอุโบสถศีลเป็นลำดับต่อจากนี้นะครับขอเรียนเชิญคณะ ท่านญาติธรรมนะครับที่ อยู่ด้านหลังพระเดชพระคุณนะครับได้ขยับเข้ามานะครับได้ขยับเข้ามาที่ ด้านหน้าฝั่งนี้ก่อนนะครับเชิญครับเชิญ ญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ ได้นะครับเข้ามา ที่ด้านหน้านะครับพระเดชพระคุณที่นะครับเมตตาขึ้นสู่ธรรมาสน์นะครับก็จะเมตตาในการให้ศีลและกล่าวสัมโมทนียกถาเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญนะครับคณะญาติธรรม สาธุชนคนดีทุกท่านนะครับได้ขยับเข้ามานะครับที่ บริเวณด้านหน้านะครับ เชิญครับขอเชิญ ญาติธรรมทุกท่านนะครับญาติธรรมทุกท่าน เชิญเฮานะครับเข้ามาพร้อมเพรียงนะครับในบุญกุศลคุณงามความดีนะครับได้มาร่วมกันนะครับใน พิธีอันเป็นมหามงคลในมื้อนี้ นะครับก่อนที่เฮาทั้งหลายนะครับสิได้เข้าสู่พิธีเป็นรับไป นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับญาติธรรมทุกผู้ทุกคนทุกท่านทุกนามนะครับได้มาประกอบพิธีนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศล ในพิธีอันเป็นมหามงคลในมื้อนี้ก่อนที่สิเข้าสู่พิธีเป็นรับไป ครับในโอกาสบัดนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้กราบพร้อมกันสามครั้งนะครับพร้อมแล้วกราบครับ กราบครับ กราบครับ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนัสหะ จัสระ จามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนัสหะอัฏฐศิรานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนัสหะอัฏฐศิรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ติสรณคัมมานังนิธิต
ิ อัามะพันเต
ง ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พระพรหมจริยา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรัหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนามาลา คันธวิเลปานะธารณะมันดนะ วิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจคีทิตาวิสุกทัสนามาราคันทวิเลปนะธารณมันดานะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนมหาสยนาน เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
ชาติ รูปรชตะปฏิฆานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาตรูปราชตาปฏิฆาหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิ
ิ
สีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาธิลังวิโททะเย
สาธุ ครับในโอกาสบัดนี้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณองค์ประธานสงฆ์เมตตากล่าวสัมโมทนี